อันนี้จะเป็นอัน สบายดีเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ มากล้องก็มาเบิ่งอ่านำอ่าท่วมนาแล้วท่วมงัวท่วมควายหมดเลยเนาะของเมื่อวันที่ สิบสี่ เดือนหกปีสองพันยี่สิบเอ็ดนี่เนาะ ตัวนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะนี่ บรรยากาศน้ำท่วมนาเนาะ งัวควายท่วมบ้านท่วมเฮือนหมด เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งเลยไป เอาเนาะ นี่เนาะน้ำท่วมบ้านท่วมเฮือนหมดเลยเนาะทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศในฝนตกเลยเนาะ เห็นบ่ นี่เป็นบรรยากาศเด้อ บรรยากาศบรรยากาศฝนตก อ่ะนั่นด้วยพูด ฮะ นี่เนาะบรรยากาศ แรกก็คนเครื่องคนของออกไปหมดเนาะทุกคน นี่ ทางผู้ยางเอานำก็ท่วมหมดแล้วเนาะ นี่เด็กน้อยก็กำลังลง น้ำท่วมหมดเลยเนาะนี่ เห็นบ่
สดว่าอาสมจับว่า
อันนี้จะดูถูกไปสดแกะนี่เนาะ อันนี้จะเป็นอันคนอันคนเครื่องเขาออกเนาะนี่เลย
เซ็ตเซ็ตเซ็ตตั้งแต่
เนาะทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นบรรยากาศอ่า ในฝนตกเมื่อค่ำเมื่อคืนนี่เนาะ บ่ได้เห็นก็กดไลค์กดแชร์เด้อ
วันประเภท เซ็ตเออ
อยู่สปปลาวเด้ออันนี้เมืองผ้าอุดมแขวงบ่อแก้วบ้านน้ำสุกนี่แหละอันนี้เขาคนเครื่องออกเนาะ เนาะอันนี้เขาจะแปลกเนาะ เนาะทุกคนเนาะ
โอ้แม่ ไก่สดโอ้ เอาดูคนคนเริ่มเริ่ม ไก่สดทางเรือ ก็ห้อยก็มืออ่ะไปเปี้ยน
เห็นบ่อน้ำโคตรแห้งเลยทุกคน น้ำท่วมบ้านนะเด้อเดี๋ยวนี้นี่ นี่เขาคนเครื่องคนกล้องออกแล้วเนาะ เอาล่ะตอนนี้จะเป็นผู้คนเครื่องออกเนาะเนื่องจากน้ำท่วมหมดเนาะ
ไปเลยจากเนี่ยไป
เมืองผ้าอุดมเเขวงบ่อแก้วบ้านน้ำซุปเด้ออันนี้ น้ำท่วม นี่ไปเอาเงี้ยนี่ เย็นหน่อยแปลกเนียนมาสิแปลกเนียน
ตาเซ็ง
ตาเซ็งจะมาแล้วเซ็ง
ตาเซ็ง
คนเครื่องออก อ่าตายต้นลายหน่อย นี่เนาะรถเขาจะข้ามครัวเนาะเห็นบ่ อ๋อโธ่ นี่จะเป็นครัวความสูงความลึกเนาะนี่ ว่ารถเขาสิไปได้บ่เนาะนี่ สมมติเนาะทางทางปูยางกดเทหมดเลย เนาะรถเขาจะข้าม ท่วมบ้านเนาะท่วมบ้านท่วมเฮือนเลยเนาะเนี่ยนี่เห็นบ่ท่วมหมดเลยหั่น นั่นก็จะเป็นบ้านหมดบ้านหมดเนาะอันนั้น จะเป็นบ้านของประชาชนเฮาอาศัยเนาะ น้ำท่วมหมดเลยทุกคน พ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ปาโธ่ บ่เคยเห็นเนาะตั้งแต่น้อยจนใหญ่หาเห็นมื้อนี้ งัวควายก็จูง บางตัวก็ตายบางคนก็จมน้ำหมดเลยเนาะ น้ำท่วมนา <coughs> เด้อน้ำท่วมนาบ้านน้ำสุกเด้อเมืองผ้าอุดมแขวงบ่อแก้ว เมื่อวันที่สิบสี่ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนี่แหละ วันที่สิบสี่เด้อมื้อนี้นี่แหละ สดๆร้อนๆจากสปปลาว น้ำท่วมนาท่วมงัวท่วมควายหมดงัวควายตายหมดเสียหายหมดเด้อทุกคน บ้านน้ำสุกเมืองผ้าอุดมแขวงบ่อแก้วนี่แหละ น้ำท่วมหมดเลยเด้อเดี๋ยวนี้นี่ ระมัดระวังเด้อพายุบ้านแคมแม่น้ำ ท่วมหมดเลยนี่
Oh my god.
บรรยากาศเด้อบรรยากาศกลาง ฝนก็ยังฟอยยังตกอยู่เนาะเดี๋ยวนี้นี่
Oh my god เนี่ยแหละ ดู
นี่เด้อบรรยากาศ น้ำท่วมนาหมดท่วมงัวท่วมควายหมดเลยเด้อ นั่นก็ท่วมบ้านน้ำสุกแล้วเนาะทุกคน นั่นจะเป็นท่วมบ้านแล้วเนาะ หมดเลยสภาพ ภัยพิบัติน้ำท่วม โลกธรรมชาติ บรรยากาศตอนนี้ก็ฝนตกหนักเลยเนาะ น้ำก็ท่วมบ้านท่วมเฮือนท่วมซานหมดเดี๋ยวนี้นี่ นากำลังไถกำลังกล้าเข้านี่ตายหมดเลย งัวควายก็ตายหมดเมื่อกี้นี่บ่ทันอัด เด้อบรรยากาศน้ำท่วมหน้าบ้านนมสุกเมืองผ้าอุดมเเขวงบ่อแก้วเด้อเป็นเมื่อวันที่ของสิบสี่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนี่แหละน้ำท่วมหมดเลยทีนี้จะเป็นกลางบรรยากาศน้ำท่วมงัวควายเสียหายหมดตายหมดงัวควายอันนี้จะเป็นงัวควายเนาะเมื่อกี้น้ำท่วมหมดเนาะแต่เขาเอาออกมาจากนาเนาะแต่เขาก็มาเลี้ยงแคมเฮือนแคมบ้านเนี่ยแหละเห็นบ่ไต่ต้นแห้งเนาะมันลอยน้ำเลยบางตัวมันลอยน้ำบางตัวมันบ่ลอยน้ำเลยนี่แบบจะนี่นี่แหละอยู่หน้าน้ำท่วมเนาะเขาก็เลยเอามาไว้ปะอยู่แคมเฮือนนี่เป็นตายต้นเนาะตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่เนาะ